โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์
สนับสนุนโดย ทันเวลเนส เดสติเนชั่น Royal Caribbean International
โอ้โห เคยเห็นแต่ในทีวี เคยเห็นแต่ใน TikTok ตอนนี้ครับขึ้นมาบนดาดฟ้าชั้น สิบสี่ นะฮะ หลังจากที่พวกเราทานอาหารกันเสร็จแล้วนะครับ ก็อยากจะมาดู facility ของเขา ผมว่ามามุมนี้ดีกว่าสวยครับ มาตรงนี้ คือที่เนี่ยนะฮะ มีครบหมดสวนน้ำสวนสนุก มีบาร์ก็ถือว่าเป็นแบบ facility ที่บนเรือเขาเนี่ยนะฮะ จัดให้กับทุกไลฟ์สไตล์ที่คุณชอบนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันต่อดีกว่า แล้วก็ที่เห็นด้านบนนู้นนะฮะ ผมอยากขึ้นมากใน เจ็ด วันนี้เราได้เล่นแน่นอน มันจะเหวี่ยงไหม มันถ้าเป็นแบบเหมือนเส้นสวนสนุกมันจะแบบ ฟิวฟิวฟิวไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวรอดูนะฮะว่าจะอยู่ในสัปดาห์ไหน เล่นแน่นอนอันนี้ บนเรือ Spectrum of the Seas นะฮะของ Royal Caribbean เนี่ยนะครับ มีทั้งหมด สิบห้า ชั้นครับ และชั้น สิบห้า นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่พวกเราสามารถมาออกกำลังกายได้นะครับ เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมเห็นเส้นตรงสีตรงนี้สีส้มเนี่ยจะเป็น running track นะครับ หรือว่าจะเป็นพื้นที่ที่ให้คนเนี่ยมาวิ่งจ็อกกิ้งออกกำลังกายได้นั่นเอง เมื่อสักครู่นี้ผมแอบเห็นในห้องนะ มีการเล่นบาส มีการเตะฟุตบอลด้วย ซึ่งเนี่ยผมเนี่ยสายนักกีฬาอยู่แล้วนะฮะ ต้องโดนหมดครับ ทั้งบาสทั้งบอล ก็ถือว่าเป็นเรือที่แบบมีกิจกรรมเยอะนะ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของแบบทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงอะไรเงี้ยฮะ ที่นี่คือ Bionic Bar นะครับ เป็นบาร์ที่ไม่มีไม่มีใครครับ ดูฮะ ไม่มีคนนะครับ แล้วมีใครล่ะ มีเครื่อง อ้าว แล้วเราจะไปเช็คเองไหม ไม่ ที่นี่มันเหนือกว่านั้นครับ บาร์เทนเดอร์สองเครื่องนี้นะฮะเขาจะทำหน้าที่ในการผลิตเครื่องดื่มที่เราสั่งครับ จากสิ่งที่เราเนี่ยเลือกเอง ไม่ว่าคุณจะมีส่วนผสมอะไร โดยใช้บัตรนี้ครับ ใบเดียวจบ ติดเลย ติดหนึ่งที เราก็เลือกเลยว่าเราจะ create เครื่องดื่มอันใหม่ของเรา หรือจะเอาเป็น Bionic Signature หรือ Bionic Classic ได้หมด สมมติว่าผมจะเอาเป็นแบบที่เขามีแล้วละกัน Signature เลือกเลยครับ นี่มีหมด ถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปสร้างสรรค์นะฮะเครื่องดื่มของผมก่อนละกัน เพราะว่า อาอยากจะได้เครื่องดื่มที่ผลิตมาจากแขนกลนี่ฮะ แต่ขอเป็นแบบไม่มีแอลกอฮอล์นะฮะ เพราะว่าไม่ดื่มแอลกอฮอล์จริงๆ นี่ครับตึ๊บ non alcohol lemon soda กดได้เลยครับ add to cart ตึ๊บ เปรี้ยวซ่าสะใจมากนะครับเลมอนโซดาของผมนะฮะ เรียกว่าโอ้โหอย่างเงี้ยบาร์เทนเดอร์อยู่ยากแล้วคุณผู้ชม ถ้าเขาเก่งขนาดนี้นะฮะแล้วเราก็สามารถกดสั่งได้อย่างนี้นะครับก็เป็นหนึ่งเครื่องดื่มนะครับที่เหมือนเราเนี่ยมาซื้อประสบการณ์แล้วก็มาซื้อเครื่องดื่มเย็นๆอร่อยๆแล้วก็ไปนั่งทานตามมุมต่างๆบนเรือลำนี้รับรองว่าคุณจะได้แบบ feeling ที่ดีมากครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ ดีมากจริงๆครับ เลมอนโซดา และนี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนของ Royal Caribbean Spectrum of the Sea ลำนี้นะฮะต้องบอกได้เลยว่าแค่คืนแรกเนี่ยผมก็แบบ ตื่นเต้นแล้วครับที่จะทำกิจกรรมนะฮะแต่มีสองสิ่งด้านหลังของผมครับอันนี้แหละของจริงเพราะอะไรครับเอาข้างบนก่อนนี่อันนี้ครับตัวบน Ripcord by iFly ท่านี้แบบนี้เลย ไม่ได้เวอร์นะเดี๋ยวรอดูภาพจริงกับอีกหนึ่งตัวครับ Flow Rider ฝึกมาแล้วฝึกมาแล้วไปฝึกที่ประเทศอื่นมาครับแล้วเดี๋ยวมาใช้จริงที่ประเทศญี่ปุ่น ของจริงเชื่อไหมท่าไม่อย่างเงี้ยของจริงล้มระเนระนาดอ่ะเดี๋ยวลองไปดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแต่เดี๋ยวเราจะไปพักผ่อนกันก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับเราจะตื่นแต่เช้านะครับเพื่อแวะเที่ยวหนึ่งเมืองในประเทศญี่ปุ่นครับแต่จะเป็นเมืองไหนเดี๋ยวรอติดตามพร้อมกันนะครับเพราะว่าเราจะมีหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองนั้นครับที่มีความที่สุดในญี่ปุ่นอยู่จะเป็นอะไรเดี๋ยวรอติดตามพร้อมกันครับ
ถ้าใครมีโอกาสได้ขึ้นเรือ Royal Caribbean Spectrum of the Sea อยากให้ทุกท่านได้ลองมากินอาหารเช้าของที่นี่กันครับ เพราะมีอาหารเช้าหลากหลายชนิดมาก ให้เราได้เลือกรับประทาน เพื่อเติมเต็มมื้อเช้ากัน งั้นเราไปเติมพลังกับหนุ่มเพชรกัน ก่อนจะออกเรือไปเที่ยวกันที่เมืองชิมิสึกันครับ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าจาก Royal Caribbean Spectrum of the Sea นะครับเช้านี้ เจ็ดโมงเทียบท่าแล้วฮะตื่นมาสดใสนึกว่ายังอยู่กลางทะเลนี่เลยครับเป็นวิวของเมืองที่เรากำลังจะมาเที่ยวในวันนี้นะครับเช้านี้ครับเราขึ้นมาชั้น สิบสี่ ครับเพื่อมาทานอาหารที่ห้องอาหาร Windjammer นะครับเป็น International Buffet เลยนะครับเปิดตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่มในแต่ละช่วงเวลาเช้ากลางวันเย็นก็จะมีอาหารที่เปลี่ยนไปหลากหลายไม่ซ้ำไม่เบื่อแน่นอนใครที่ขึ้นมาบนนี้รับรองได้เลยว่ามีแต่ฟรีฟรีฟรีครับเพราะว่าทุกอย่างของ Windjammer รวมอยู่ในแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วนี่ก็จะเป็นอาหารเช้าที่เพชรตักมาแล้วก็จะมาเติมพลังก่อนที่จะไปท่องเที่ยวกันในวันนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมดูข้างหลังผมสิเป็นไงฮะ เป็นมุมที่ผมเนี่ยใฝ่หามากเพราะว่าอยากจะเห็นแบบทะเลสาบบ้างทะเลบ้างมีแบบเรือเข้ามาจอดเทียบท่าอะไรแบบนี้แล้วก็เป็นเมืองที่มีท่ามกลางวิวภูเขาเมืองนี้นะครับชื่อเมืองว่าชิมิสึครับอยู่ในจังหวัดชิซูโอกะแต่จะมีอะไรบ้างที่เป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญมีอะไรที่เป็นที่สุดอยู่รอติดตามครับรับรองว่าคุณจะอยากมาเหมือนผมแน่นอนครับตอนนี้เดี๋ยวกินอาหารเพลินๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวกันนะครับ ชิซูโอกะ
กลับมาอีกครั้งพร้อมความยิ่งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ อย่าปล่อยให้ความสนุกหลุดมือไปกับกิจกรรม Summer Rally The First Ultimate เที่ยวสุดโลกในธีม Pirate Party พบกับกิจกรรมสุด Exclusive ที่ทั้งมันและสนุกสุดเหวี่ยงตลอดทริปพบปะกับทีมพิธีกรรายการ The First Ultimate แบบใกล้ชิด ชมมินิคอนเสิร์ตจากเกสโนวาริมหาดพร้อมที่พักระดับ ห้า ดาว Edge of หัวหิน อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ราคาพิเศษเพียง แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รับรองว่าคุ้ม สมัครและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at ที เอฟ ยู หนึ่ง หรือโทร ศูนย์ เก้า สอง หก เก้า แปด สอง แปด เก้า แปด มันโลดแล่นไปกับเราไม่มีเหงาแล้วมาสนุกกัน
ภารกิจของเราคือตามหาโอโทโร่หรือไม่ก็มากุโร่ที่เป็นปลาเนื้อแดงครับ โอ้โห หวานฉ่ำมากครับ แล้วก็ได้ถึงความแบบ fresh ความสดของปลามาก นี่คือเนื้อปลาวาฬครับ เนื้อปลาวาฬราคา สี่ร้อยแปดสิบ เยน น่ากินมากเลยอะดูดิ อยากลองอะ